สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาให้อาหารไก่นะครับ ก็เป็นอาหารสูตรลดต้นทุนนะครับ ที่ผมเคย ทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศ ครึ้มๆนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ ก็ได้เวลาให้อาหารไก่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะกินหรือไม่นะครับดู สำหรับไก่ชุดนี้นะครับ ก็เป็นไก่ชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับ เพื่อ ผลิตลูกไก่จำหน่ายให้เกษตรกรผู้ที่สนใจเลี้ยงไก่บ้านนะครับ นำลูกไก่ไปเลี้ยงขุนนะครับ เลี้ยงประมาณ 3 เดือนนะครับ 3 ถึง 4 เดือนนะครับ ก็สามารถจับขายได้แล้วนะครับ ก็ไก่นะครับที่สามารถจับขายได้นะครับ ก็น้ำหนักอยู่ที่ 1.2 ถึง 1.8 นะครับ ก็เลี้ยงประมาณ 3 เดือนนะครับ 3 เดือนก็ จะนำ ไก่นะครับ ไก่ตัวผู้นะครับ เขาจะโตเร็วกว่าไก่ตัวเมียนะครับ ก็น้ำหนักก็จะได้ก่อนไก่ตัวเมียนะครับ ก็จะทยอยจับนะครับ ทยอยจับตัวผู้ก่อน เพราะว่าตัวผู้น้ำหนักจะดีกว่าตัวเมียนะครับ ทีนี้ก็ประมาณถ้าตัวเมียจับนะครับ ได้น้ำหนักจริงๆก็ประมาณ 4 เดือนนะครับ ถึงจะจับได้นะครับ น้ำหนักถึงจะได้แล้วก็เราก็จะได้ราคาดีด้วยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็บรรยากาศคล้ายๆกับฝนจะตกนะครับ พายุเข้า ก็จะมืดครึ้มนิดนึงนะครับ อาหารก็เน้นที่ลดต้นทุนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่เน้นอาหารสำเร็จรูป 100% นะครับ เพราะว่าผมลองเลี้ยงดูแล้วนะครับ สำหรับไก่บ้านอาหารสำเร็จรูป 100% เขาไม่แข็งแรงนะครับ ก็จะมีป่วยมีตายบ้างนะครับ ผมเคยเลี้ยง แต่ถ้าเป็นพวกผสมหญ้าสับพวกเม็ดข้าวโพดธัญพืชข้าวเปลือกอะไรประมาณนี้ ไก่เขาก็จะแข็งแรงดีนะครับ อาการป่วยก็ไม่มีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกเล้าหนึ่งนะครับ นี่ครับ มาดูอีกเล้าหนึ่งนะครับ ว่าไก่เขาจะกินดีไหมครับ ผมยังกลัวอยู่นะครับ นี่ครับ ก็เริ่มมากิน วันนี้ให้อาหารสายหน่อยนะครับ เพราะว่ามัวแต่ ทำความสะอาดนะครับกรงอนุบาลลูกไก่นะครับ เพราะว่า ได้นำลูกไก่เข้าอนุบาลนะครับ ก็จะวุ่นๆกับ ลูกไก่เล็กนะครับ ได้เกิดนั่นแหละครับ นะครับ ก็ เป็นบรรยากาศง่ายๆนะครับ ที่ให้อาหารลูกไก่ ทั้งลูกไก่และก็ไก่แม่พันธุ์นะครับ ส่วนการให้อาหารลูกไก่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ตอนนี้ก็มาทำคลิปเฉพาะให้อาหารไก่ ชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็เป็น วัตถุดิบนะครับ ก็หาได้จาก ท้องถิ่นเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้านะครับ หญ้าก็ปลูกเองนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ รำข้าวก็หาซื้อตามโรงสีเล็กนะครับ ตามหมู่บ้านนะครับ ก็อาหารสำเร็จรูปก็ผสมบ้างก็ไม่ได้ใส่เยอะอะไรมากมายครับ ไก่ก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ปกตินะครับ ไม่ผอมนะครับ ก็ผมลองทำแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็เป็นการให้อาหารไก่นะครับ ง่ายๆ ก็แบบบ้านๆนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ